เอ้ย
ตัวผู้
แล้วตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้
ตัวแม่ ตัวแม่ค่ะ สวย ไปจักโตแล้วตุ๊ก
ตุ๊กนับตุ๊กแล้ว แปดตัวนี่
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เออ สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวอยู่ค่ะ อีสานโคราชหากินค่ะ วันนี้มากับแม่เด้อค่ะ มาเลาะหาขุดกะปูค่ะ มากับน้องตุ๊ก น้องตุ๊ก สวัสดีครับ เร็ว สวัสดีครับ หูเลิกแต่ค่ะ โอ้ย ตุ๊ก ออกมา หูเลิกแท้ เออ หูเลิกแฮง
นั่นดิเจ้ามันเลย
โอ้ย จะได้หูเลิกแท้
ผมไม่พูดทางนี้แม่ อันไปทางนี้มันมีหู ได้แล้วนะ ผมต้องเห็นกะปูอยู่หม่องนั้น ของไปหวัดสองโตมันตาย
ได้แล้ว
เออ หมานละตัวหนึ่ง
ตัวใด ตัวแม่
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 โอ้
ตัวแม่มันสิเป็นฝาแบบนี้จ้ะ มีอันนี้จังสีแบบนี้แหละ แม่ ตัวแม่ เบิ่งมัน มันแฮง ตัวแม่
ไปเบิ่งปลาหอนก่อน
หูเลิกเด้อค่ะ เออ ไป
เอาเบิ่งหูไหม เบิ่งหูกะปูไหม หูปู
หูปูเด้อจ้ะ ลึกแฮงแม่เพิ่นว่า เด็กต้นหนึ่งก็ขุดก็บ่โดน ดินเหนียว เกี่ยวข้าวแล้วเมื่อวาน
ได้ไหม
จับเนาะ
ตัวนี้ลึกแฮง
ลึกแฮง ลึกบ่ได้ ไปก่อนไหม ตุ๊ก นี่มากับแม่เด้อค่ะ กับน้องตุ๊ก ตุ๊กกับผู้น่าจะของค่ะ
ไม่อยู่นะ
ฮูเลิก
คือตัวฮูตัวนั้น
บ่เห็นหรอกกะปู
บ่เห็น ขุดไปขุดมาฮูหาย มันเหนียวนำแหละเนาะ
ก็ดินเหนียว
ดินเหนียวนี่
เมื่อกี้เจอกะปูหัวโผล่ ก้นมันนี่ ฮะ
เหนียวแฮง
นั่น เมื่อกี้คือเห็นแล้ว ตาของเขาบ่เห็นแล้ว
ได้แล้ว
เออ
ตัวผู้
ตัวผู้
อันนี้เป็นตัวผู้ เดี๋ยว ตัวผู้มันมีลักษณะแบบบ่มีเผือก บ่มีอะหยัง เขาเอิ้นอะหยัง
มีก้าม
เออ บ่มีก้าม
ตัวผู้ เมื่อกี้ได้ตัวแม่
เมื่อกี้ได้ตัวผู้แม่
มีแต่ขี้ดิน
ไปล้างน้ำมันก็ได้ มีน้ำอยู่
เดี๋ยวได้ล้างน้ำมันจะงาม
เออ เดี๋ยวค่อยไปล้างน้ำ ตอนนี้ขุดให้มันเบิ่งก่อน นี่น่ะ มันอยู่เลิกหรือบ่เลิกนี่น่ะ มันเหนียวแฮง
สอง ปลาไปหาปลาก่อน
โอ้โห รูเยอะตรง โอ้ย ตุกเขาเต็มเลยนี่
บ่เก็บไปตี แล้วเกี่ยวเขาเกี่ยวบ่ถึง เขามันลงมาทางนี้
ดินเหนียวแฮง
เกี่ยวบ่ถึง เขามันเต็ม แม่ เขามันจะมาเกิดมื้อนี้ไหม
เราขุดดิน
ได้สองตัวแล้ว ปูตัวแม่
ไปเจอฮูกะปูอีกแล้ว นี่ฮูหนึ่ง
ได้แล้วนี่
โอ้
ตัวแม่นะ
ตัวผู้อีกแล้วค่ะ
ตัวผู้สองตัว
เอ้ย สวย
ตัวผู้มันมีลักษณะแบบนี้
ก้าม เอานกตุ๊ก
จะขุดแล้ว
ฮะ นี่ เจ้ามองนี่
ไหน เออ
สองฮูเลยนี่ มือน้ำหลาย
ดินเหนียวแฮงเนาะ เบิ่งฮูแล้วค่ะนะ
ฮูปู
ถึงแล้ว โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ เอ้ย ใช้ตุ๊กจับ
ยังบ่กล้าจับ
อย่าปูหนีบนี่
นี่มันคือลักษณะมันอยู่แบบนี้
อยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ
เอา
เอาตุ๊กจับ
จับลูกเป็ด
ตัวผู้แล้วตัวแม่ โอ้ ตัวแม่
ตัวแม่อีกแล้วค่ะ
ตัวแม่มีฝาแบบนี้
เออ
ตัวแม่สอง ตัวผู้สาม นี่เด้ มีฮูอีกฮูหนึ่ง
แม่น โอ้ อันนี้ฮูนี่บ่เลิก
ไปฮูได้
ได้อีกตุ๊ก
ฮะ โลกเขาทิมโลด นี่
นี่แม่ มันสิบ่เหนียวบ่นี่
มองนั้นน้ำบ่เหนียว
เหนียว อันนี้บ่ลึกเนาะเมื่อกี้แม่ เบิ่งถ้ามันตกกันเนาะ
ไปเบิ่งทางนี้ มาเบิ่งทางนี้วะ สองฮูเลย
สี่ตัวแล้ว
จ๋า นี่นั่นเด้อ บอกแม่คุณตรงนี้นั่น
ฮูน้อย
หน่อย
อ้าว กลับแล้วฮะ กลับแล้ว
กลับแล้ว
ไป ฮูตัวใดวะ ไหนฮูใหญ่ๆ ตุ๊ก
หาฮูใหญ่ตุ๊ก นั่นนี่แม่
สอง สามฮู สามฮูหม่องนี้เด้อ
โอ้ ฮูนี่ใหญ่อยู่ เอาฮูนี่ก่อน
กับฮูนี่เด้อนี่
โอ้ ฮูใหญ่ๆ เลย
สองฮูเลย
ตุ๊กเอาคุมา ลาตึกคุไหม
คุ ปลาดีได้ไปสอนปลาบ่เด้อ
โอ้ ว่ามันซับถือแล้วบ่
ตู้ได้ยักโตแล้ว เออ
ถึงเลย
ตุ๊ก ลึกแฮง
ลึกแฮงกะเอามาโคมมาจากคุณ ก้นฮูกระปูสองฮู
โอ้
อะไรวะ
มีน้ำ
นี่น้ำนะ
คือบ่ขอกบ
โอ้
ไปแล้วจ้า นี่ตัวแม่
ตัวแม่คือหลาย
ตัวแม่
มันมีปลาจกเบิ่ง
ตุ๊กคู่ไทย เออ
แล้วลองจกอีก มันมี
อันนี้มากับน้องตุ๊ก ก็สิเว้าหลายนิดนึงเด้อน้องตุ๊ก
นี่
เดี๋ยวยายขุดตัวนี้ก่อนครับ
เอา ลึกนังนั่นล่ะ
ขุดตัวนี้ก่อน
มันนี้ลึกมีน้ำนำ
เหนียว
น้ำนี่นี่ มันนี้มีน้ำ ขุดไปเบี้ยวก็เจอน้ำแล้ว ขุดบ่ยากดอก แต่เกี่ยวเขาบอกเกี่ยวหอดน่ะ มันบ่มี มีแต่น้ำ น้ำตัวนั้น
โอ้ ไปแล้ว
มันบ่งาม
ตัวบ่ใหญ่
ตัวผู้
ตัวใหญ่ๆ บ่
ตัว หนึ่ง สองสาม
นับดูล่ะ
สี่ ห้า หก
หกตัว โอ้ เก่งมากเลย ได้หกตัวแล้ว
แล้วก็เจ็ด อ่ะ ตุ๊กไปหาฮูให้ก่อน
ครับ
หาฮู อันนี้ฮูหยัง นี่ฮูกะปู
บ่เห็นตัวนี้
ฮูหายแล้ววะ ดูลงใหม่
ไหน ดูไหน ตัวไหนอีก
นี่จะมีอันนี้เหนียววะ เหนียว
นี่ นี่ตรงนี้นำเด้อ นี่ตรงนี้นำ อยากไปปะ อยากไปสอนปลาแหละ
เดี๋ยว
หนีบมือจะตุ๊ก
หนีบเจ็บอยู่นะ ปลามันหนีบเจ็บบ่
โอ้ ได้อีกแล้ว
โอ้ย
ตัวนี้สิใหญ่อยู่
เจ็บ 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 เจ็บ
เป็นตัวผู้
ตัวผู้
อีกแล้ว
ตัวแม่ ตัวแม่หลายแฮง ตัวผู้หายเบิด ตัวแม่ ตัวผู้หาย
นี่ได้เจ็ดตัวแล้ว
เจ็ด
มาลุ้นอีก
นี่มา
ว่าจะได้อีกบ่ค่ะ
มานี่นะ มานี่ นี่ นี่
ฮูน้อยวะ นี่ฮูน้อย
ฮูน้อยปลาโด
ฮูใหญ่
นี่แม่เหยียบแม่แล้วนะแม่
ฮูนั่นนะ
เออ
เขาจะอยู่เนี่ยตามนี่แหละค่ะ ฮูปู
เฮ้ย จบตา
โอ้ ฮูนี่บ่เลิก
แป๊บเดียวเลย ทางเขากิน เขามันเกิดไกล
โอ้ย จับแล้ว
จับล่ะ
แม่น
เห็นบ่
คือบ่มี บ่แม่น
บ่แม่น ไปอีกจักหน่อย ฮอดเลย อวยๆ จักหน่อย มือจกก่อนมานี่ ดูอีหยังเฮ็ดเด้ แห้งเด้อค่ะ รูปู
บ่เคยเห็นลึกดอก
อุ้ยน่ะ เด้ เห็นตัวแล้ว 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 เอ้ย
ตัวผู้
ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้
ตัวแม่ ตัวแม่ค่ะ สวย ไปจักโตแล้วตุ๊ก
ตุ๊กนับตุ๊กแล้ว แปดตัวนี่
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เออ ฮูบ่ลึก ตุ๊ก ไป
บ่มีดอก ไปสอนปลา
อู้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เออ อันนี้ฮูบ่ลึกเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะนี่ เขาอยู่ลักษณะแบบนี้นี่
จก
เออ แม่จกมาโชว์เพิ่นเบิ่งดู
ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้
ตัวแม่ ตัวแม่ค่ะ
ได้เก้า
แล้ว ตัวแล้ว เก้าแต้มแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้เก้าแต้มละ
คิด ตัวหนึ่งมันใหญ่ ตัวน้อยตัวหนึ่ง
10 ตัว
นี่ตัวน้อย
10 ตัวน้อย
10 แต้ม
10 ตัวน้อยแล้วค่ะ 10 แต้มแล้ววันนี้
แฝด กับมันเป็นแฝดอะ เห็นลูกแฝดเนาะ เห็นบ่ มันลูกแฝดที่ออกเลย มีตัวเดียว มันเป็นลูกแฝด ตัวน้อยบ่ดีบื้อ ลึก
อย่ามาใกล้
เอากระตาออก
กระตาออก ก็นี่แหละป้าสอน
วันนี้ออกหาขุดปูเด้อค่ะ
นี่ออกหากระดอ บ่ได้หาปลานะ ฮะ
เดี๋ยวค่อยหา
นี่
ได้แล้วค่ะ
เออ มานี่แล้วค่ะ
ตัวแม่
ตัวแม่
นี่เจ้าฮูน้อย ฮูน้อยปลากระปู
แป๊บเดียวเด้อค่ะเบิ่ง
โอ้ค่ะ
ฮูใหญ่
ๆ ได้ 11 หนึ่งสอง
ตุ๊กว่าหา
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 โต 13 แล้ว 12
ตื่น
ฮะ
ตัวนี้ตื่นอยู่
นี่มันนี่นำ นี่หลวกคือบ่เห็นมัน
แล้วจ้ะ
ตัวผู้
ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้
ตัวแม่
ตัวแม่แล้วค่ะ
ตัวแม่
มีแต่ตัวแม่เว้ย ตัวผู้บ่ได้หลาย ที่สามโตแล้ว ที่
วันนี้น้องตุ๊กมาพูดเยอะหน่อยนะน้องตุ๊ก โอ้
เหนียว
มันเป็น 10 จักตัวละตุ๊ก มันเป็น 10 กว่าตัวแล้ววะ
จักโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 โต
สามโตนะ
เออ
ตัวเดียวได้ 13 โต
ตัวเดียวได้ 13
พูดได้เร็วเลยเนาะ
ก็มีฮูหลายเนาะ นั่นได้บ่หอย
ลึก ลึกก็บ่ต้องเอาเนาะ
บ่ต้องเอาดอก ให้คนอื่นมาเอาโลด
ได้แล้ว
ให้มันจกเอา บ่ต้องเอาเสียมดอก มือขุด นี่ไปตัดเล็บ อันนั้นตำมาขุดเนาะ มีคนขุดเลย มันอยู่กับยาวเนี่ย
งูลึกอันนี้
อันนี้งูเหลือม จับไปหอนงูเหลือม ของงูเหลือมเนาะ
อันนี้
ตัวนี้เตี้ย นี่สองหู รถเกี่ยวเขาเกี่ยวไวเนาะ มันเกี่ยวไวแฮง รถเกี่ยว เกี่ยวจนแหลก
โอ้ เห็นมันเหรอ
เกี่ยวแต่ตอนแรกก็ยังแหลกเลย แต่ตอนแรก รถเกี่ยวเพิ่นไว หน้าเดียวยังอยู่
ไปแล้วนี่
ต้นหยัง
ปู
กะปูนะ
กะปู
เอา ได้สี่แล้ว
ได้จักโต
ตุ๊ก สี่ตัวตุ๊ก
สี่ตัว แล้วก็ห้า แล้วก็หก
ค่ะ ขุดแป๊บเดียวเด้อค่ะ นี่ค่ะ เบิ่ง
ตัวเดียวก็ยังได้สี่เลย สี่โต
ตุ๊กตุ๊กตา
เดี๋ยวปลาเดี๋ยวไปสอน บ่มีก็ไปสอนปลา
มันหูแล้วก็พ่อ
พ่อ ไปสอนปลา
มาเบิ่งกะปูแม่ แม่ มาสรุปกะปู <laughs> สรุปกะปูเพิ่นเบิ่งนะ
เดี๋ยว
ก็เบิ่งอีก
ไปใส่น้ำก่อน
ไปล้างน้ำก่อน ไปล้างน้ำก่อนค่ะ
ไปก่อน ดูน้ำเด้อน้ำ
ล้างน้ำก่อนเด้อค่ะ เบิ่งว่าปูสวยๆ บ่ หาจับปลาอีกจุ๊บตุ๊ก มีบ่ตุ๊ก มีปลาบ่ตุ๊ก มีบ่ตุ๊ก มีไหมตุ๊ก
มี ได้แล้วตัวหนึ่ง
ไหน ปลาอะไร
ปลาเข็ง กะปูน้อยก็มี
นี่ ไหนดู
เดี๋ยวค่ะ
ไหน ปลาเข็ง เออ มองอีกดู มองอีกดู
ความสะอาด ล้างสะอาดเนาะ
กะปู เอากะปูหน่อย เอาบ่
ไหน บ่ ตุกนี่ป้า ตุกนี่ จับมันก่อน ไหน เห็นมันดิ้นอยู่เนี่ย ปลาอยู่นั่นแหละตัวหนึ่ง โอ้ย ดีๆ ล่ะ
เดี๋ยวทำอีก อีกชุดอีก
ตัวนี้นะ เดี๋ยวมันกัน เก็บกับปู ขุดกับแม่เด้อค่ะ ได้ส่ำนี้ละค่ะ ไปเข้าบ้านแล้วค่ะ แม่ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งกะปูเด้อค่ะ กดติดตามให้สาวยุนำเด้อค่ะ อีสานโคราชหากินค่ะ สวัสดีค่ะ